อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ควบคุมต้นทุนการซื้อของคุณ ให้มันเห็นชัดเจน คุณอาจจะต้องทำสัญญาซื้อขายคุมไปทั้งงาน หรือคุณอาจจะทำสัญญาซื้อขายที่อยู่ส่วนกลาง ทั้งหมดของทุก plant ที่มีอยู่ของทุกโรงงานที่มีอยู่ แล้วคอยให้ทางซัพพลายเออร์กระจายส่งไป แต่ส่วนกลางเป็นคนควบคุมดูแลทำสัญญาคุม อันนี้มันเป็นการวางนโยบายของผู้บริหารเนาะว่าจะให้การซื้อของจะซื้อเป็นแบบไหน จะซื้อแบบทำสัญญาคุม ทั้งหมด หรือว่าจะให้แยกแต่ละโรงงานแต่ละ plant เขาซื้อของเขาเอง มันก็ต้องมาดูความเหมาะสมเนาะยังไง บางทีซื้อคุมที่ส่วนกลาง มันก็ได้การลดต้นทุน แต่บางทีมันก็ไป ยุ่งยากตอนที่ขนส่ง เฮ้ยอาจจะมีค่าขนส่งเพิ่มเยอะส่งจากส่วนกลางตรงนี้นั้น ต่างกับที่ให้แต่ละโรงงานแต่ละ plant ที่เขาอยู่ตรงนั้น เขาซื้อที่มันใกล้ๆค่าขนส่งมันถูกลง มันก็ต้องเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์ดูเนาะว่าอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน ที่ครูบอกคุณเนี่ย ถ้าคุณจะควบคุมต้นทุนได้ มันก็ต้อง fix ต้นทุนกันตั้งแต่แรก เพราะเราไม่รู้อนาคตข้างหน้าว่าสินค้ามันจะขึ้นหรือมันจะลงใช่ปะ แต่ถ้าเรารู้ต้นทุนของเราแล้ว เฮ้ย ต้นทุนในการผลิตของเราสมมติ100 บาทใช่ปะ100 บาท แล้วในวัตถุดิบ raw mat ที่เราคุยอยู่เนี่ย เฮ้ยเขาขายแค่ 50 บาทเอง สมมุตินายกตัวอย่าง 50 บาทเอง เรารู้ต้นทุนที่แน่นอนแล้ว เฮ้ย ไอ้50 บาทเนี่ยมันเป็นกำไรของเราแหละ เราจะ fix ต้นทุนไว้ตรงนี้ก็ได้ เราก็จะได้รู้ว่า เฮ้ย เรามีกำไรแน่ๆ เรื่องราคาขายเราจะไป up ขึ้นหรืออะไรยังไงก็ว่ากัน แต่ตอนเนี้ยฉันรู้ต้นทุนของฉันแล้วว่าฉันมีแค่นี้ เนี่ย ผู้บริหารต้องคิดแบบนี้ ซึ่งผู้บริหารหลายคนเขาก็รู้แล้วว่าคิดแบบนี้ อันนี้ครูมาส่งต่อด้วยว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะควบคุมต้นทุน แบบนี้มันเห็นชัดเจนเลย คุณก็จะไม่ได้รับความเสี่ยงตรงนั้น ที่ว่าราคามันจะขึ้นลง แต่คุณก็ต้องรับให้ได้เนาะ ควบคุมต้นทุนไปแล้ว fix สัญญากันไปแล้ว เฮ้ย ณ อนาคตข้างหน้า ราคาสินค้ามันดันลงไปอีก ก็ต้องรับให้ได้ แต่ถ้าราคาสินค้านั้นมันขึ้นลง คุณก็ดีใจ happy โอเค ฉันทำคุมไปแล้ว อ่ะ อันนี้ครูบอกคุณว่า ถ้าจะควบคุมต้นทุนให้เห็นชัดเจน ก็คือคุณก็ต้องดูต้นทุนตั้งแต่แรก เห็นแล้วว่าต้นทุนคุณมีแค่นี้ ราคาขายมันเท่านี้ คุณทำสัญญาครอบคลุม เห็นชัดเจนเลย คุณก็ซื้อได้อย่างสบายใจเลย อันนี้เป็นอีกวิธีนึงคุณเอาไปคิดดูค่ะ ครูขอให้คุณเรียนรู้ แล้วก็โชคดีเสมอๆจากใจ Kruthanya ค่ะ